สามหลึงเหรอ
ขอสัก3 หลึงได้ไหม เดี๋ยวรวมกับพี่อุ๊ด2 บาทกว่าไม่รู้แต่ผมมีแค่ 75 นะ
2 บาท 2 บาท 50ขึ้นรถเมล์ได้
ได้สมัยนี้ไม่ได้แล้วสมัยนี้ไม่ได้แล้ว
ค่าสนามคนละ120
120
เท่ากันหมดเลย
ก็หารไปเลยพี่บอยก็หาร
แล้วทีมไหนขาดวะเนี่ย
มา
เต็มหมดแล้วเนี่ย
นับ
ก็เขาเต็มไงเขามาของเขาไงเขาบอกเขาเต็มแล้ว
ไป120ผม
อ๋องั้นพี่อุ๊ดก็สลับผมก็ได้
แล้วเขายืมประตูไง
ก็คือทางนู้นน่ะก็คือจะยืมโกไม่ได้เพราะโกทางนี้เขา
เราก็ต้องบอกเขาไงว่า
นาอูต้องลงแล้วก็เขาไปนั่นไง คืออย่างนี้
เพียงแต่ว่าเขาอ้างว่าของเขามาครบแล้วแต่เขายืมประตู
ไม่ ไม่ได้ดิเพราะว่าถ้าอูลงแต่ตอนแรกใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
อูแล้วก็คือทีมเราตอนแรก
ไม่พี่อ๋อถ้าประตูเขาออก
ถูกไหม
อ้าว
พอดี
ถูกใช่
เพราะตอนแรกเขาโยนบอลกันแล้วไงพี่อุ๊ดตอนแรกเขาโยน
เออ ไม่ก็ถึงได้บอกว่าเอาประตู
เขาล้ม
บอลกันแล้ว
เขาออก
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นแล้วเนี่ย
ถูกป่ะ
อย่างเงี้ยเออ
เพราะพี่อุ๊ดเล่นตอนที่เขาโยนบอลอยู่เพราะนั้นประตูเขาไม่มีตั้งแต่
ใช่
เดี๋ยว
แรกอยู่แล้ว
ใช่
ไปดูช่องเจ็ด
มันจะพอดีไงเพราะผมออกตัวมันจะพอดี
ช่องเจ็ดไปดูข่าวช่องเจ็ด
เนี่ยเมื่อกี้เราเออเอาก็มันก็นั่นอยู่แล้วทำไงใช่ไหมถ้าอูต้องอยู่แล้วเขาออกแล้วก็
อะไรมีถ่ายทอด
ก็ถือว่าเขา
เป็นโกตัวเอง
ผู้เล่นเขาบอกว่าของเขามาครบแล้วไงเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเรา อูเล่นแต่ตอนแรกใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ก็คือทีมน้าอูแล้ว
ใช่
เออนั่นแหละ
ใช่ไหม เออ
พี่ออด
ไม่เดี๋ยวผมจัดเองฮะ
พี่ออด มาเนี่ยกัปตันทีมกับตัวตั้งตัวนี่พี่บอย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่ออดเทพศิรินทร์รุ่นพี่ผม3 ปี
แต่ผมไม่ได้นักบอลนะผมเป็นฟิต
ใจรักใจรัก
ไม่สะดวกมาก็มาได้
ออกตัวกันเลยไม่ใช่นักบอล
สะดวกได้แต่ไม่สะดวกใจได้ไหม
ปกติที่เตะกันกี่ทีมครับ
คัดสี่
ไม่เกินอ๋อไม่เกินสี่ทีม
เล่นทีมของมันไงมันไม่ให้กูเล่นไงเรื่องนี้บางทีมันก็มันมาครบ
ก็เดี๋ยวบอกผมมาผมก็ปึ๊บเดียว มีผู้ทรงอิทธิพลอยู่ในนี้กลัวอะไร
แต่ว่าต้อง
ปกติก็เตะกันเยอะอยู่ใช่ไหมหมายถึงว่าห้า
ก็แบบ
หมายถึงว่าส่งกันห้าทีมหกทีมใช่ไหม
ไม่ ตัดคัดเลยของเขาเต็มเขาคัดเลยไม่รับแล้ว
เพราะพวกผมก็ เตะ ของที่แต่มันไม่ชัวร์กันบางทีมันเบี้ยวอะไรเงี้ยก็เลย
ก็พี่บอย ก็ฟอร์มทีมมาแล้ววันพฤหัสเช้าเนี่ยผมล็อกถ้าจะเล่นก็ล็อก
แต่ไม่ต้องเอาสุดยอดมาแล้วเอาแค่
เนี่ยครับมีส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้
ชาติตึงไม่ได้มาแล้ว
ชาติไหนชาติไหนชาตินี้ชาติหน้า
ดูไปเลย เราดู
ไม่มีเล่นจริงแล้วเต็มที่แล้วแค่นี้แหละ
เต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วเพราะว่าเคยเล่นแต่สนามเล็กไงสนาม
ไม่ต้องกล่าวตามเลยใครเล่นแต่สนามใหญ่
อ๋อหมายถึงว่าสนามมันจะเล็กกว่านี้
อาม่าเล่นอาม่าเล่นอาม่า มาเล็กกว่านี้
แต่อาม่าก็ประมาณ
เล็กกว่านี้เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้อีกเหรอ
ปกติผม ที่
เกือบแฮตทริก เกือบแฮตทริก
อ๋อตรงนั้นถ้าสนามใหญ่ก็
ที่ผมบอกอะเลยลังทองหน่อยบ้านลังทอง
สนามใหญ่แล้วก็8 คนเราก็ได้นะ
ได้คน
ถ้าคนไหนมาเยอะก็
อ่า ดีนะวันนี้ เมื่อเช้าเมื่อวานเห็นอาร์มแบกกระเป๋าเก็บเสื้อผ้า
อย่างทีมเนี้ยอยู่ดีจะบอกมาเต็มไม่ได้เพราะคุณไม่ได้มาพร้อมกัน
หนี เก็บข้างนอก
ทยอยกันมาทยอยกันมาทยอยกันมา ถ้าสมมติว่าทยอยกันมาแล้วเกิดตอนหลังมันบอกทีมเต็มเนี่ยไอ้คนที่ทยอยหลังสุดต้องสำรอง เรามาก่อนเราก็เรารู้ก็แน่
เราไม่สามารถไปบอกเขาได้ไง
เมื่อกี้ผมไม่รู้แต่ผมไม่รู้ผมก็งงๆเต็มนึกว่าน้าอุ๊ดไม่น่าจะถ้าอุ๊ดบอกว่าน้าอุ๊ดอยู่เนี่ยผมก็
เราไม่รู้ไง เพราะ
เขาโผล่มา
เราเล่นแต่แรก
ไม่กลัวอะไรนะอุ๊ดรองประธานอุ๊ดใครท่านนะอุ๊ดใบแดงเลย
โอ้โห
ใบแดงเลยผู้อาวุโส
เดี๋ยว
ก่อตั้งหรือบอก
เดี๋ยวเขาจะไม่มองกัน
เหนื่อยแล้ว
ไอ้น็อตก็ได้บอกไอ้น็อตมันก็ได้
เออ
ไปนั่งกินกันดีกว่าปะ เจ็บขาแล้ว เราไปกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดีกว่าเหนื่อยแล้ว
เอาจริงป่ะเอาจริงไหม เอาจริงไหมเราไปแล้วมีคนเล่นไหม
เพราะทีมนี้ตอนแรกเขาก็มา
มีเขาเกินสองคนพอดีเออ
เหรอ ไปเอาสักหน่อยไหมล่ะ
ตอนแรกทีมนี้เขาก็มาไม่ครบเนี่ยนะอุ๊ด
สักสองขวดสามขวดเอามา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดี
พี่อู๋เขาเหนื่อยแล้ว
เออ
อ๋อจะนั่นเลยเหรอ ได้คนเกินอะไปได้เลยคนเกิน
เออก็จะ ได้ไม่ต้องมา
เพราะมันใกล้หมดเวลาอยู่แล้ว
เนี่ยนั่งนี่นะเย็นๆนะ
โอ้เห็นแอลกอฮอล์ดีกว่าเลยใช่ไหม
นั่งพักดีกว่า
ของเดินผ่านเจอของอ่ะ
อ๋อพี่ต้อมมา
มาคู่กันเลยเดียว
กินทุเรียนกินทุเรียน
เฮ้ยแต่วันนี้ก็ได้ไปแล้ว ไปกันสองคน คนหนึ่งจองแก้วคนจองอ่าง
คนนี้ก็คนที่ 61แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
10 ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่เด็กฝึกมาให้
ถึง5 โมงเอ้ย5 ทุ่ม ไป5 นาที
สนามนี้มันเกินได้แค่5 นาที5 ทุ่ม 5 นาที เนี่ยคือ
สี สี
แต่เลย
ผู้ผิดทุกคน
เลยฮะ
ขอให้เด็กด้วยดีกันไม่มีใครเตะ
ฝนตกหนัก
ครับ
แรก
ดูแบบนี้ดูแบบนี้
อาจารย์แพทริกก็มันก็
รับ เข้าอะไรไม่เอา
มันไม่ดี อาจารย์รอเนี่ยรู้จักระบบอเมริกา โทรไปก็ยาก
เดี๋ยวรู้จักอาจารย์สกล
อะไรอย่างเงี้ย
รู้จักอาจารย์สกล
จากคนเหรอ อ๋อจากคน
บางทีเขาจะยอมเขาทำ
ไม่ย้าย
แต่สั่งไม่ออกสัญญาที่อื่นนะ
ไม่ทำทีมฟุตบอลดีแต่ทำโรงเรียนพัง
เราจะร่วนหมดแล้ว
ผู้อยู่เหนือการเวลา
ไม่เรียนเก่งเนาะ
บอย นะ เจอที่เนี่ย
แพทริกอะจอก็ไม่ค่อยจะรักษา ไอ้ตัวการก็ไม่มีให้ ไอ้เนี่ย ที่เขา โหวตกันว่าไม่เตะ
นะ ไม่รู้เลยผมก็ไม่เคยไปผมก็เตะกับพี่นี่แหละไม่ได้ไปไหนนะ
เขาเปลี่ยนแล้ว
สนามมันดีในร่มด้วย มันดีทุกอย่างยกเว้นคน โทรไม่รับสายไลน์ไม่ตอบเจ้าของนะจะจองไม่รู้ตกลงจะเอายังไง
เดี๋ยวใครเดี๋ยวแดงเลยใช่ไหม ได้สองเกม
ให้กันกินเด้อ
เขารู้แล้วไงเพราะว่าเดี๋ยวทีมแดงแล้วก็ทีมนี้ทีมกันหมดแล้ว
ได้สองแมตช์อะ
แล้วก็อยู่ในนี้ไงสองเนี่ยครบแล้วเนี่ย หมดเวลาเดินกระชับได้อีกทีมหนึ่ง
ลูกตายครับลูกตาย
เดี๋ยวนี่มันมี QR อยู่นี่ เดี๋ยวมี QR อยู่แถวนี้
อ้าวพอดีเลย